เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมกันนะครับสวัสดีสวัสดีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Football Today อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวก่อนเกมครับผมแดงเดือดครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอเคผมสำหรับ ก็เรียกว่าผลงานที่ผ่านมาก็เรียกว่าลิเวอร์พูลดีกว่านะครับแมนยูเนี่ยก็เพิ่ง แพ้เลสเตอร์แล้วก็มาชนะ อาตาลันตาส่วนลิเวอร์พูลชนะรวดมาเลยนะครับวัตฟอร์ดแล้วก็มาชนะแอตเลติโกมาดริดครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู line up กันก่อนเลยนะครับของแมนยูเนี่ยเสาประตูนะผมเดาว่าน่าจะเป็นดาวิด DKR นะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยแฮร์รี่แม็กไวร์กลับมาแล้วนะครับคู่กับ ราฟาเอลวารานเนี่ย น่าจะพร้อมนะครับผมว่าพร้อมฮันก็คู่กับวารานไปเลยนะครับแบ็กซ้ายลุคชอครับแบ็กขวาอารอนวานบิซาก้านะครับ ตรงกลางคู่กันเนี่ยผมว่าน่าจะใช้พอลบ็อกบาน่าจะจับคู่กับเฟร็ดครับ แล้วก็ใช้บรูโน่เล่น ตัวรุกแล้วตัวรุกจับคู่กับรัชฟอร์ดแล้วก็เมสันกรีนวูดแล้วก็ให้หน้าเป้าใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดยืนนะครับ น่าจะเป็นตามในแผนนี้นะครับน่าจะเป็นแผนนี้นะครับ ก็โอ้ผมว่าก็สมบูรณ์บางตำแหน่งแล้วเนาะแต่ต้องลุ้นครับว่าวารานเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเนาะ สำหรับลิเวอร์พูลครับสาตูเนี่ยอลิซอนครับเซนเตอร์เนี่ยฟานไดจับคู่กับ จูเอลมาติปนะครับหรือไม่ก็คูนาเต้แต่ผมเดาว่าเป็นมาติปนะครับ อาโนกับโรเบอร์สันแน่นอนครับผม ก็จะมีตรงกลางเนี่ยนะครับน่าจะมีฟาบินโญ่ครับ เฮนเดอร์สันแล้วก็หน้าอีกคนหนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งนะน่าจะใช้เป็น เจมิลเนอร์นะครับ หรือไม่ก็เคต้านะครับขอให้เป็นเจมิลเนอร์ไปก่อนรุ่นใหญ่ไปก่อน3ประสานแนวหน้าครับซาร่าฟริมิโนแล้วก็น่าจะเป็นโมเมด ซาดิโอมาเน่นะครับน่าจะเป็นตามแผนตามนี้นะครับโชต้า น่าจะยังได้พักอยู่เนาะก็คาดการ line up ครับ แล้วก็ผลสกอร์นะผมว่าลิเวอร์พูลชนะ 2-0นะครับถามว่าทำไมเฮ้ยทำไมลิเวอร์พูลชนะเยอะจังจริงๆเราก็อยากให้เสมอครับแต่ว่าดูเกมแล้วก็ ผลงานด้วยนะครับเราดูจากผลงานเนาะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ